สวัสดีครับ พบกับผมช่องจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปลูกกล้วยเยอะๆเราเอาไปขายที่ไหนกันนะครับ หลายคนบอกว่าอยากจะปลูกสวนกล้วย อยากจะทำการเกษตร อยาก ปลูกกล้วยเยอะๆเอาไว้ขายอย่างเงี้ย แต่ว่ากลัวจะไม่มีตลาด กลัวปลูกแล้วจะเอาไปขายที่ไหนนะครับ ทีนี้ผมก็ อยากจะบอก ทุกท่านว่า กล้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ขายง่ายนะครับ เราไม่ ต้องกลัวว่าปลูกแล้วจะหาตลาดไม่ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ก็ ปลูกไม่กี่ไร่นะครับ แต่ว่าผลผลิตของเราก็มีออกมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง เราเอาไปขายที่ไหนก็จะขอเล่าสู่ฟังนะครับ ก็คือ กล้วยเนี่ย เป็นสิ่งที่ขายง่ายในชุมชนเป็นสิ่งที่จำเป็นคน ต้องการนำไปกินนะครับ ส่วนมากคนแถวภาคอีสานนี่ก็จะกินกล้วยหลังข้าวนะครับ โดยเฉพาะ คนแก่นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะกินกล้วยเป็นของหวานตามข้าวนะครับ ซึ่ง หลายคนก็ชอบนะครับ พอกินเสร็จแล้วก็มันรู้สึกว่ามัน หวานคอลงไปแล้วก็มัน ไม่ทำให้เลี่ยนนะครับ กล้วยนี้แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ทั้งคนแก่คน อายุเยอะ คนวัยทำงานหรือว่าเด็กเล็กนะครับ สามารถกินได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งทำให้ผลผลิตกล้วยเนี่ย ขายได้ง่ายนะครับ อย่างผมเนี่ย อันดับแรกก็คือขายในชุมชนนะครับ กล้วยเนี่ย ที่ผมตัดมาวันนี้มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 7 เครือนะครับ 7 เครือเนี่ย ก็ ตก เครือละเท่าไหร่ก็นับตามหวีเลยนะครับ กล้วยเนี่ยก็แล้วแต่หวีเล็กหวีใหญ่ ส่วนมากผมขายที่ หวีธรรมดาก็20นะครับหวีละ20 บาท ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็25แล้วก็30แล้วแต่ความเล็กความใหญ่ของหวีกล้วยนะครับ ทีนี้ ขายได้ง่ายไหม ก็ง่ายนะครับ เวลาผมเอากล้วยไปขายเนี่ย ที่จริงเราไม่ได้ไปขาย เฉพาะกล้วยอย่างเดียว เราต้องมีผลผลิตอย่างอื่นไปขายด้วย ซึ่งจะทำให้ลดค่าน้ำมันในการไปขายนะครับ ถ้าเราจะไปขายกล้วยอย่างเดียวมัน ก็ ไม่ได้เยอะเท่าที่ควร เราจึงต้องหาอย่างอื่นไปขายด้วยนะครับสำหรับของผมเนี่ยก็ไปขายใส่รถไอศครีมซึ่งเป็นรถเล่อยู่แล้วนะครับ มันก็ทำให้ขายง่ายนะครับ ขายมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ กล้วยนะครับ แล้วก็ วิธีขายต่อมาก็คือวิธีขายแบบง่ายๆจริงๆก็คือ การขายที่สวนนะครับกล้วยเนี่ยถ้าเรามีเยอะจริงๆเนี่ย จะมีแม่ค้ามาติดต่อนะครับ เดี๋ยวก็ มีแม่ค้ามาติดต่อเองเพราะว่าถ้าเรามีผลผลิตเยอะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าก็เข้ามาหาเราเองนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ แต่ว่าราคาแม่ค้าเนี่ยก็อาจจะลดลงมาหน่อยอย่างผมขายปกติขายหวีละ20 บาทเนี่ยเวลาแม่ค้ามารับซื้อก็ต้องให้เขาหวีละ15 บาทเพื่อเป็นการ ให้เขาไปทำกำไรต่อได้นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือเราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไป เราไม่จำเป็นต้องไปขายเองนะครับเขาก็มารับเลยก็คือ มีเท่าไหร่เขาก็รับซื้อไปหมดนะครับ หวีละ15 บาท ข้อเสียก็ ราคาลดลงหน่อย ข้อดีก็คือสบายนะครับสะดวกสบายแก่เราเราอยากขาย อันไหนเราก็ชี้เดี๋ยวเขาก็ตัดเองนะครับหรือว่าตัดให้เขาก็ได้ เราอยากขายเท่าไหร่เราก็ขายเรา มีเราก็ขาย ไม่ต้องว่าจะขายได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องลุ้นนะครับอันนี้ขายได้แน่นอนแม่ค้าเขาก็จะ เอาไปขายทั้งเป็นกล้วยสุกนะครับกล้วยสุกที่เขากินเป็นลูกแล้วก็ เอาไปทำกล้วยทอดขายนะครับกล้วยทอดก็ ปกติเขาก็ขายดีนะครับ กล้วยทอดเขาก็จะใช้กล้วยประมาณ ไม่สุกนะครับกล้วยทอดไม่สุกมากก็ประมาณนี้แหละครับเขาเอาไปเขาก็ไปผ่า แล้วก็ไปทอดขาย ซึ่งก็สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับ คนที่เขารับไปทำนะครับแต่ว่าเรามีสวนกล้วยอยู่แล้ว เราก็ทำ อีกหลายอย่างเราแล้วแต่เราจะเลือกขายนะครับว่าเราชอบขายแบบไหน สำหรับผมเนี่ยก็คือขายเองนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าขายเองเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมันกว่านะครับก็คือ มันสนุกกว่า คือเราพบหน้า เราจะได้เจอหน้า ลูกค้า หลายคนนะครับ ทำให้ ไม่จำเจซ้ำซากก็คือเรา ให้เขาชิมกล้วยของเราให้เขาซื้อกล้วยของเราไป ก็เหมือนการคืนความสุขให้กับลูกค้านะครับคือคืนความสุขให้กับคนในชุมชนเพราะว่ากล้วยของเราเนี่ยมันมีรสชาติอร่อย เรารับประกันรสชาติได้เรา รับประกันความ ปลอดภัย ความสดสะอาด สดใหม่แล้วก็รสชาติดีเยี่ยมนะครับ กล้วยของเราเราก็จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์สวนของเราไปในตัวนะครับ อันนี้เมื่อเราประชาสัมพันธ์สวนของเราในตัวไปแล้ว สิ่งที่จะตามมานะครับ ก็คือ เราจะได้ขายกล้วยให้กับ หน่วยงานต่างๆ อันนี้ก็คือ กล้วยนี้ก็คือติดจองแล้วนะครับ7เครือนะครับ ติดจอง ที่หน่วยงานเขาจะ เอาไปออกบูธแสดงสินค้านะครับ นี่ก็ จะเป็นการติดจองบูธแสดงสินค้าในการแสดงสินค้าเกษตรอินทรีย์ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งสวนของเราก็ทำเกษตรอินทรีย์แล้ว ก็เอาไปแสดงสินค้าแล้วก็ ไปกินได้ครับเนี่ย แล้วก็ช่วงหน้านี้ช่วงหน้ากฐินนะครับ คนต้องการซื้อกล้วยเยอะมากครับ เพราะว่า เขาจะเอาไปแขวนนะครับ แขวนไว้ตรง กองกฐินนะครับ มันจะขายง่ายมาก จะง่ายซะจน กล้วยในสวนของเราเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ทำไม ไม่เพียงพอก็เพราะว่า กล้วยของเราเนี่ยมันเป็นกล้วยที่มีคุณภาพ มีรสชาติที่ดี มันเลย เป็นที่ต้องการของคน เพราะว่าเขาได้กินของเราแล้ว ได้ชิมของเราแล้ว เขาก็อยากชิมอีก อยากกินอีกนะครับ เพราะว่าของเรามันมีคุณภาพดีจริงๆนะครับทำให้ของเราขายง่าย แต่ ที่สำคัญนะครับ ในสวนกล้วยของเราเนี่ยต้องรู้จักวิธีการ แปรรูปผลผลิตนะครับ กล้วยเนี่ยสามารถแปรรูปผลผลิตได้อีกหลายอย่าง ถ้าพวกเราต้องการ จะเพิ่มมูลค่านะครับ ก็ต้องรู้จักการแปรรูปผลผลิต ซึ่งกล้วยเนี่ยสามารถแปรรูปผลผลิตได้อีกหลายอย่างหลายขั้นตอนนะครับ มีเยอะแยะมากมายตั้งแต่แปรรูปเป็นพื้นๆนะครับ ถึงระดับขั้นสูง พื้นๆอย่างก็อย่างเช่นนำไปทำกล้วยทอดกล้วยตากอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่ามีกล้วย ของพื้นๆอยู่ที่มีลักษณะ แบบไม่แพงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากเพิ่มขั้นในความ แพงขึ้นไปอีกหน่อย เพิ่มดีกรีขึ้นไปอีกหน่อย ก็คือการนำไปทำ กล้วยผงบดอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่านำไป ทำ อาหารเสริมทำยา หรือว่านำไปทำเครื่องสำอาง หรือว่า ยารักษาโรคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าอยาก ของกินที่ราคาสูงๆหน่อยก็สามารถนำไปทำไวน์ได้นะครับ กล้วยเนี่ยทำไวน์อร่อยมาก นะครับ ก็อยากจะมาแชร์ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพียงแค่นี้ครับว่าการปลูกกล้วยเยอะๆเนี่ยจะเอาไปขายที่ไหน ไม่ต้องกลัวนะครับ การปลูกกล้วยเนี่ยขายง่ายมากครับผม ขอแค่ว่าท่าน